ครับสวัสดีครับอาจารย์แหล่คร
สวัสดีครับสวัสัดีครับพี่น้อง
บ
FC
โอ้งวดนี้เออ
มาอีกแล้วจำเบิ้งปากพี่น้องเบิ้งปาก
เออ
ผู้ใดบ่ซื้อเงิน
อ
ปาด
ื ม
ตัวนี้
มั่นใจ
ผู้ใดว่าเบิ้งปาก สู้
เออ
ขี้คุยบ่
บ่ได้ขี้แขวเด้
<laughs> ไม่ได้คุย
แมนอยากให้ได้
โอ้ ครับสวัสดีครับอาจารย์แหล่ครับ
ไปเนี่ย
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมานหลายปานใด
สวัสดีแฟนครับแฟนช่องครับ
งวดที่แล้ว
ไลฟ์มาไลฟ์ปันใด
เออ
ผมบ่ได้ซื้อเด้
เอา
แต่ว่า
ไผซื้อ
ขั้นแรกขอขอบคุณ FC ทั้งแอดมินนำเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
พอดีเพิ่นโอนค่าขนมมาให้
โอ
ทั้ง ส้องช่อง
เป็นข่าวดีตัว
โอ
แมนครับ
นี้
้
เพิ่น
โต
จานแดยิ้มยุ่ยยุ่ยตัวนี้
โอนค่าขนมมาให้
อืม
พ่อ คนละ300ก็ยังดีอยู่พอได้ค่าขนมข้าวต้มไป
ก็ยังดีก็ยังดีได้ค่าขนมเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง
ครับ
ขอโทษเด้อมันอ่านชื่อบ่ได้พี่น้อง FC
อ่า
ค่ะว่าเป็นหยัง
สิเอ่ยชื่อไปมันสิผิดมันสิกดเขาเจ้า
ครับผม
งวดนี้ ฝันแล้วครับ ฝันเมื่อคืนนี่หลังจากที่สวดมนต์ไปแล้ว
วันพระบ่ไม่
แม่นวันพระใหญ่ขึ้น
อืม
ปกติแล้วก็จะ สวดมนต์ในสิล่ะพี่น้องช่วงนี้เขาจะเข้าพรรษาเขาก็ล้างเจ้าของซะก่อน
อืม
แม่นบ่พอ
แมน อืม
บัดนี้ เว้าย้อนหลังกลับขึ้นไปครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ผู้ใดบ่ตัดเลน ผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้บ่ได้เงิน งวดนี้คำเว้าคำเก่า
อืม
ผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้บ่ได้เงินพี่น้อง
อาจารย์แหล่ก็มั่นใจแท้
เอาง่ายๆว่าตั้งแต่ปู่มาอยู่นี่ มันมีความมั่นใจเด้เพราะว่าเขาเคยเห็นเขาเคยหูเขาเคยถือมาแล้วนะ
อืม
เพราะว่า3 ปีมันบ่เคยจะหลุดจักเทื่อเลยนะ
อืม
มันบ่เคยว่าสิพลาดจังซี่นะ
อืม
อืม
ถ้าเพิ่นเอ่ยว่าจะให้ก็คือให้จังซี่นะ ลักษณะการฝันมันเป็นตาย้านนะพี่น้อง
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่หลังจากสวดมนต์ไปแล้ว มีพ่อใหญ่ใส่เสื้อบักจำพ่อใหญ่จำ FC สิจำพ่อใหญ่เสื้อบักกะแลง ที่คลิปก่อนได้อยู่ พ่อใหญ่มาอีกแล้วครับงวดนี้ พ่อใหญ่เก่า จำได้ มาบอกว่าปู่บอกว่าให้เจ้าน่ะ ไปเอาศพ ผู้ชายคนนั้นลงฝังลงไปข้างล่างลึกๆเด้อแล้วว่าสินะ
อืม
แนมไปพี่น้อง ศพก็นอนโคโลนั่นสั่นละ เป็นหยังมันต้องเป็นผม แล้วเสียงแล้วนี่เนี่ย มันต้องเป็นเจ้าล่ะจะได้ก็ต้องเป็นเจ้าคือเก่าสิ่งนั้นระหว่างสิ่งนั้นพี่น้อง จะได้ก็ต้องเป็นผมคือเก่า แง่ไปน่ะเลือดไหลซ้ำๆอยู่พี่น้อง คนตาย เขาก็ไปขุดหลุมแล้วนะมันคือในความฝันขุดหลุมแล้ว บัดนี้สิโจมคนขึ้น ลงไปฝัง เลือดนั้นอาบโตเลยพี่น้อง อาบโตผมเนี่ย เกิดบัดนี้มันหลายหลายทั้งเอาไงทั้ง เลือดทั้งนั้นแหละ มันเลยไป เกิดความสูญ เป็นหยังต้องเป็นผมนี่นะปูเป็นหยังต้องเป็นผมมาโยกมาฝังคือเป็นผู้อื่นไปเฮ็ดก็เลยว่าสินะ
อืม
ก็เลยว่าพ่อใหญ่เนี่ยแล้วว่าเจ้าเฮ็ดรอด เจ้าได้ก็เป็นเจ้าคือเอาแหละแล้วว่าสินะ ทั้ง ฝังทั้งศูนย์ทั้งฝังทั้งศูนย์มาขึ้นนี่เครียดไรให้มาขึ้นนี่จนให้ไปแล้วไป
อืม
ศูนย์ให้หลายเลือดเนี่ยเต็มตัวเลยเด้ เต็มตัวผมเนี่ย วันนี้ ฝังลงแล้วแล้ว แล้วจะมึงสิแล้วบ่แล้วดอกมันจะมันแล้วแล้วในความฝันเนี่ยมันแล้วแล้วนะ แล้วจะมึงสิแล้วแล้วบ่แล้วดอกปู่เขาก็เฮ็ดตามหน้าที่ที่ปู่ให้มาแหละก็เลยว่าในคือในใจอะนะ ถามว่าตัวเลขแนวทางตัวนี้ตีออกมาลักษณะใดพี่น้องหลายคนหลายคนเคยฝันลักษณะนี้แนวนี้บ่ วันนี้เพิ่นมาเป็นปัญหา
อืม
ปัญหาก็คือผู้ชายนอนตาย อยู่หั่นล่ะ ผู้หนึ่ง บัดนี้ถามว่าแอดตีเป็นตัวใด แอดสิตีเป็น ผู้ชายนี่มัน4หรือ5 5หรือ4จังซี่นะ
อ๋อผู้ชายน้ำหา
น้ำหาบ่
อืม
ผู้ชายน้ำหาก็สิตีเป็น051
เพราะว่าตายเป็นศูนย์
ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินพี่น้อง
อืม
051ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินแต่ว่าอย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืมตัดเลน งวดก่อนก็ดีใจนำผู้ที่เพิ่นตัดเลนละเพิ่นก็มีโชคมีชัยไป วันนี้อย่าลืมนะพี่น้องตัดเลนเขียนใส่นั่นไว้พี่น้อง เขียนใส่อันกระดาษไว้นำแน่หลังจากมันเฮาก็ต้นงวดมันจะลืม แม่นบ่
อืม
พยายามจดไว้ หากมีโชคมีชัย มันก็จะ ดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ก็สิดีใจนำอยู่เพราะว่าแนวทางที่ยังหายไปยังมันมียังเอาง่ายๆว่ายังมีคนติดตามยังมีคนสนใจนำเฮาอยู่ ในอันตัวเลขของเฮาอยู่จังซี่นะ
ค่ะอาจารย์แดก็แบ่งปันเนาะมากกะจังตาม
แม่นผู้แบ่งปันจะดีใจนำครับ แนวทาง051ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินพี่น้อง
โอ้ถ้าเกิดไม่ซื้อไม่ได้เงินอาจารย์แหละ
บ่ได้ซื้อบ่ได้เงิน
โอ้หางเดียวเลยเหรอครับผม
หางเดียวขอละ
ไม่มีเพิ่มเติม
บ่มีเพิ่มเติมครับ
มีแต่ตัดเล่นเอาเหรอครับผม
ตัดเล่นเอา
อ๋อ
แต่ว่าพี่น้อง จะ บ่แน่เด้ ผู้ลาทาไปย่ำโค้งสุดท้ายอีกทีหนึงหามีหยังเปลี่ยนแปลงเขาจะไป หน่อใส่ของสุดท้ายกันอีกทีหนึง
อืม
แต่ว่าแนวทางต่องวดให้พี่น้อง FC ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือตัวนี้แหละ ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อตัดเลนเอา ถามว่าปู่สิอยู่น้ำโดนบ่ พุ่นปกติเป็นปีเด้อพี่น้อง เป็นปีเลยเด้
ปู่นี่ปู่หยังค่ะ
คือว่าฝันสุเสียได้อพี่น้องเคยเห็นฝันเป็นประจำใส่รูปประข้อเอ้ยรูปประค่ำดำดำจำข้อคนดำดำล่างไงๆผมเงา
อืม จะให้กี่งวดครับผม
ๆมืองวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าถ้าโตจุดผู้แตกเพิ่นจะให้10งวด
อ๋อ
จุดผู้แตกแล้วเพิ่นจะให้10งวดนี่เป็นงวดที่2พี่น้องงวดแรกก็คือ160แต่ว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งพี่น้องแอดนี่สงสัยอยู่คือกัน
อ่า
เลขตัวไทยเพิ่นมาบังไว้เฮ็ดหยัง
อืม
เพราะว่าบังลักษณะนั้นนี่2งวดแล้วเด้
อืม
อืม
งวดที่ผ่านมา307ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินมันออก 30
อืม อืม แล้ววันนี้ครับ
อืม
วันนี้ก็บ่แน่คือกันนะพี่น้องเพราะว่าเห็นสังเกตมันบ่สร้างน้ำนังสังเกตไปมื้อเช้า
อืม
เลขท้ายตัวสุดท้ายเนี่ย
อืม
มันจะบ่ออก มันจะไปออกคู่หน้าจังซี่นะ
อืมอืม
คือให้งวดที่ให้อยู่160มันก็ไปออก
อืม
อืม
16คู่หน้าเลยเด้
อืม
งวดนี้งวดว่าหันนี่307มันก็ไปออกคู่หน้า 30ตัวคือจังมันบังไว้ตัวหนึงนี่สินะ
อืม อืม
งวดนี้051ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงินระวังคู่หน้าคือเก่าพี่น้อง
อืม
คู่หน้าคือเก่ามันเป็นเลขตัวเก่าได้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องว่าเลขตัวเก่าบ่ออกติดไว้ในจักหน่อย
อืม
มันเป็นไปได้เบิดได้พี่น้องชั่วโมงนี่
อืม
เห็นบ่
051
แม่น
อืม
ระวัง
ระวัง05
ระวัง05
แม่น
แต่จับไว้คือ15
แม่น
อืม เพราะว่าเอาตัดไว้ทั้งสองตัวสองหางอืม
แม่น เพิ่นว่าจังซี่พี่น้องฝังลงลึกๆ
อืม
ฝังลงลึกๆพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเอา
ครับ
อืม
ผมเป็นสื่อกลาง
อาจารย์แหล่ก็ตีเป็น051
แม่น ตอนตีกับตีแม่นๆเด้
อืม
อืม
ครับ ส่วนมากจะออกข้างหน้า
มันแปลกมานี่2งวดงวดนี้งวดที่3เนี่ยพี่น้องที่เพิ่นให้แนวทางมางวดแรกให้160มันออก 16งวดว่าหันให้307มันออก30ตัวหลังบัง
อ่า อืม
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 จังซี่นะ
อืมบังมาสองงวดแล้ว
บัง2งวดเลย
อืมงวดนี้
งวดนี้มันจะเป็น051
คันแม่นบังก็ได้คันแม่นบังก็สิเหลือสองตัวหน้า
อ๋อ
สองตัวหน้าแต่ว่าพี่น้องระวังเด้อ
05
อืม
ลงหลัง
เออ
อืม
05สิเป็น04
เออ
อืม
บ่แม่นว่าบอกสองตัวบ่
ย่านอยู่เด้พ่อ
เพราะว่าเพิ่นให้ทุกเขาแม่นทุกงวด แต่ว่าเพิ่นให้ย้ำให้สองตัวมันลงล่าง ฝังลงลึกๆ
ฝังลงลึกๆคนว่าสิ
ครับผมฟังลงลึกๆนะครับผม
ถามว่
51
051
าความมั่นใจมาได้ใส่แอดคือ2 งวด 3 งวดแล้ว
อ่า
คือเว้าออกมาจะคือมั่นใจแท้ๆหลายคนว่าขี้แควว่าแหละ
อืม อืม
การันตีเลยได้พี่น้อง2 งวดอ่ะ
อืม
อืม
มันเป็นว่ามันเขียวได้อยากให้ได้
อืม
อ่าไม่ได้คุย
บ่ได้คุยแต่ว่าอยากให้พี่น้องได้
อ่า
เออ
ถามว่าตัวเองซื้อได้บ่ถ้าตัวเองซื้อได้ตัวเองบ่มานั่งบอกนั่นนี่ดอกพี่น้อง
เออ
อืม
ถ้าผมซื้อได้ผมมานั่งบอก
ก็แปลกอยู่เลยเนาะ
อักเอาดีกว่า
เออผู้บอกนี่ซื้อบ่ได้
บ่ซื้อบ่ได้
ซื้อแล้วมันบ่ออกมันบ่
แม่นกะอาศัย
เออ
คือค่าขนมงวดที่ผ่านมานี่แหละ
อ๋อ
ทั้งทีมงานเพิ่นบอกซื้อมาอยู่
อืม อืม
ทั้งโอปอ
อืม
แล้วก็ทั้งเบิกทรัพย์
อืม
อืม
โอนมาให้ผู้ละ300
อืม
อ๋ออืม
แต่ขอผมขอบคุณขอบคุณพระนำไปสินะ
อืม อืมอืมอ๋อ
ครับ
เพิ่นให้ค่าน้ำมัน
อืม
โอ
อืม
แม่น
ค่ะได้หลายคนก็สิว่าแอดมินรวยแล้วบ่ต้องเอาดอกสิว่าเนาะ
้เอา ดีใจด้วยครับผม
อย่าว่านั่นนั่นเด้พี่น้อง
อืม
เดี๋ยวขอบคุณขอบคุณ
มีอยู่บ่เงินเติมน้ำมันนี่อาจารย์แดนี่
อืม
ตัดเล่นเอาพี่น้อง
อืม
อืม
ตัดเล่นเอา
เดี๋ยววิ่งหาข่าวต้องใช้น้ำมันนะครับเนาะ
โอ
แม่นใส่ค่าน้ำมันครับ
้ เราเอาท้องไปด้วยเนาะ
ไปแต่ละที่ ครับ
แม่น
ปากกับท้องก็ต้องไป
แม่น
ครับผมเอาครับ
อืมทุกอย่างก็จะ
ค่ะก็เลยได้ค่าน้ำมันดีใจ
มันเป็นค่าใช้จ่ายหมด
หาโชคหาหมานครับพี่น้อง
น้ำเด้ อ
FC ทุกท่านบุญ
อืม
ครับ
กุศลใด
ค่ะ
เขียน
ที่
มี
นี่ก็
ตัวไหนบ้างครับอาจารย์แหล่ครับ
ศูนย์
มี051
แล้วก็40
051
ลงลางระวัง04เท่านั้นแหละ
อ๋อ
04
04สองตัวนะ
แม่น
อืม
ค่ะ
เอาให้อาจารย์แหล่ถือหน่อยครับถือสไลด์ไปเลยนะครับอาจารย์แหล่นะ
อืมอืม
พี่น้องหาโชคหาหมาน
ครับ
หาบุญพาวาสนาทรง
อืม หาร่ำหารวย
แม่นครับหาหลับ
อืม
หาได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
หาด้วย
ครับ
เป็นแนวทางแล้วพี่น้องเด้อย้ำว่าเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ผู้ใดมักก็เอาผู้ใดบ่มักก็ผ่านเบิ่งบ่ความบันเทิงไปสั่นละครับพี่น้อง
ครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์แหล่นะครับผมนะฮะ ปู่จะให้10งวดนะครับ FC นะฮะให้มาแล้ว2นะครับเหลืออีก8นะครับผมครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ